โอ้หังใหญ่เลยตัวนี้ โอ้สามร้อยเลยครับเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่เอานี่ครับผมก็จะซื้อแล้วเอาแล้วครับบ่ให้เราไปบ้านดอก ครับผมก็กลับสวัสดีมิตรรักและแฟนเพลง เอฟ ซี กินเกสรปลา เอฟ ซี ลาว เอฟ ซี เขมร เอฟ ซี อินโดนีเซียมาเลเซียเวียดนามนะครับอ่า เอฟ ซี อ่าโคลัมเบียมอนโดวานะครับพานผึ่งพงสตานประแดกนะครับกับช่องกินเกสรปลานะครับกับซ้ำเก้าแล้วครับหาผึ่งหาแมงนะครับนอนอยู่นอนกินสามมือพายุเข้านะครับบ่มีรายได้นะครับแล้วก็จังใดล่ะ วันเบิดแล้วนะครับมื้อนี้ก็ซ้ำเก้าครับออกมาเบิ่งผึ่งนะครับเพราะว่าอันอากาศมันสิเปิดเปิดแน่ก็ทรงคือนะครับที่มีผลงานบ่มีผลงานก็นี่ละนะครับ อาจารย์คงโทรมาบอกว่าเห็นผึ่งแล้วนะครับหังงามๆเออกำลังสิขึ้นนะครับเดี๋ยวจะย่างไปหาเราไปเบิ่งดูว่ามันจะเป็นจังไดมันจะคือบ่นะครับถืออกสึกใจก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เข้ามาใหม่ๆก็อย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมลงคลิปใหม่ๆนะครับที่ได้รับชมนะครับลิ้นรัวลิ้นรัวหลายมือนะครับบ่มีคลิปลงนะครับไปเบิ่งกันครับผมไป งั้นหันหัวมาเลยหันหัว โปดหัวหัวพึ่งไม่ต้องไปบ้านหรอกดีซื้อเอาเองเด้อนี่ <laughs> นะครับเอออาจารย์คงครับ เออหลายมือนะครับบ่ได้อันจังไหนบ่มีคลิปลงนะเพราะว่าฝนมันตกนะครับไปใส่กันบ่ได้นะครับนอนเฝ้า อัน บอนนอนเอ้ยปวดหัวมัวหน้าเบิ้นแล้วนะครับโอ้ บักใหญ่ๆเลยเดี๋ยวนี้โอ้ อ่ะครับจะว่าจังสั้นจังซี่เลยสามร้อยเด้อผู้ใดเอาก็ว่ามาเด้อครับเด้อนี่บ่ได้เว้าเล่นเด้อครับเว้าอีหลีหันหัวมาให้แน่พ่อใหญ่ พูดน่ะนี่ครับผมว่าหัวนี่ตกเกือบสองกิโลพุ่นแล้วครับ เอาแบบชนิดว่าอันผึ่งหลวงอายอ่ะเอออายบ่เออผึ่งเอ้ย อายละเนาะวะ <laughs> พูดครับนู่นนู่นน่ะจะว่านั่นเด้อครับบ่แม่นว่าขึ้นมาเอามิมดอกครับที่ขึ้นมาเอาผึ่งละผึ่งมันอยู่พูนครับ พูนน่ะพูนน่ะพูนน่ะครับแต่ว่าสูอย่าเฮ็ดให้อายผึ่งผึ่งมิมเด้อที่บอกเด้อน้ำนี่ใส่ล้นๆคือยังผึ่งมิมเด้อหลุดสูเด้อ <laughs> จากแล้ววะ บ่คือกันเนาะคนมักบ่คือกันเรียกว่า ผึ่งก็สิบ่คือกันเรียกว่าเออเอาครับ เด้อ โอ้หังใหญ่เลยตัวนี้ โอ้สามร้อยเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่เอานี่ครับผมก็จะซื้อแล้วเอาแล้วครับบ่ให้เราไปบ้านหรอก โอ้คันว่ามิมหัวใหญ่ซ้ำนี่โอ้ผมไปหามดอกผึ้ง หาเอามิมนี่แหละบุดูหัวซ้ำตัวคนพุ่นน่ะ ใหญ่กว่าคนอีกนะโอ้ยปากกัดตีนถีบเบิ้งไปยังครับอย่าซื้อก็อย่าต่อเด้อครับเด้อ เออต่อเจาะต่อแจะเบิ้งเป็นหยังปากกัดตีนถีบอีหลีแหละครับนี่แหละเขาว่าชีวิตแบบสู้ๆนะครับอืมผู้เฒ่านะครับบ่ได้มาโคกมาปลานี่อยู่บ่ถึกครับ เออ ห้อยลงไปห้อยลงไปพ่อใหญ่ เอ้ยเนาะ ประเดิมรังแรกนะครับ ต่อจากอันมิมล่ะครับ นี่เป็นผึ่งนะครับ ว่ามันจิสมอันอัน จังใดล่ะจิสูมิมได้บ่มิมโอ้ยหัวใหญ่เนี่ย เออนะครับผึ่งก็ลังก็ ผึ่งเก่าครับฮังนี่ครับคาดว่าที่บ่ถอดน้ำดอกเพราะว่า อันผึ่งมันโดนพายุมันถอดน้ำก็หลายหลายหังเนี่ยครับไปเอามาก็ได้ลูกเปาะๆแปะๆน้ำบ่มีน้ำถอด มีแหละแต่มันมีน้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวหามุมดีๆถ่ายให้ชมนะครับ ใส่ถุงไม้ถุงมือก่อนครับ ขอถุงมือยายแต๋วมา <laughs> ร้านไปซื้อเหล็ก โอ้มีไงขอถุงมือจังอันเอาไปเท่าแม่วะ บ่มีตังค์ก็เซ็นได้เด้ไม่ไงแต๋ว เหล็กอันตีถ้อยก็เซ็นลงมาเรื่อย น้ำทาไปโอ้ ซัมพีซัมน้องในร้านขายของเก่าที่ผมไปซื้อเหล็กไง จุดครบแล้วบ่ย่านดอก
ติดแล้วก็ดับติดแล้วก็ดับนี่หาเรื่องเลย
ว่าผึ่งบ่ดุครบมันย่านก็ค้นขึ้นนะนะ เนาะ แต่จิไปย่านอีหยังแต่ค้นขึ้นยังบ่ย่าน <laughs> แต่ครบนี่ใจ ครบว่าเต็มร้อยนี่ <laughs>
เป็นร้อยเนี่ย
เออจังซี่
เห็นพึ่งนี่แล้วดับ ที่ว่าที่นี่ที่จับง่ายๆใช่เขา หยัง ลงมาใส่หัวลูกๆเลย
เออกล้องบ่เป็นใจกล้องก็ได้ กล้องก็บ่เป็นใจ
อืม
ถอดก็ได้เด้อ น้ำจะให้อายมิมเด้อ อู้น้ำดีอยู่ตัวป่า
เยอะ
เปียวลังตำแย่เถอะไป <laughs> เนาะ
ๆเยอะก็ได้เยอะ
ได้เลยเนาะ น้ำบ่ถอดครับผึ่งผึ่งเก่าครับลูกหลายๆ อันนี้ก็แล้วแต่เราเด้อเราเราที่เอาแบบใดก็แล้วแต่เรา เราจะตอนบ่ตอนนะครับแต่ว่ารุ่นนี้บ่เคยเห็นตอนผึ่งจักเที่ย ตอนบ่ป่ะ ตัดลงเลยวะ
เออเอาใหม่
<laughs> ให้ไปใช้เฮ็ดใหม่เนาะ
อยู่กับโอ้ยเสียเวลา
เออ น้ำน้ำเนี่ยแหละครับแต่ก็ไม่ยากปานใดต้นมันเอ็นเอ็นนะครับเออ มักถืออกถือใจก็เป็นกำลังใจให้นี่เด้อครับเด้องานของพานชลาหน้าตาดี นั่นนะ นะครับน้ำน้ำได้มิมหังหนึ่งยังเห็นนั่นแหละครับนางโอ้งามงามครับมิมนะสามร้อยเด้อครับเด้อผู้ใดทักมาก็ขายวุฒิละสามร้อยนะแต่บ่รวมค่าส่งเด้อครับสามร้อยนี่
ขึ้นทุกอย่างแล้วพึ่งยังไม่ขึ้นเลย
เออยังก็ขึ้นเบิด
เรื่องนี้อยู่คือเขา
ผึ่งก็ยังเหมือนเดิมเออลดให้หน่อยวะ บัดไปซื้อของในห้างลดบ่ได้เด้บ่เคยถามลดก็จักเทีย <laughs> เนาะฝา อู้น้ำลามคอนนี่ป่ะ
น้ำน้อยๆ
ไอ้ ตำแยก็ไม่ถอดหรอกว่าป๋าไปดูเถอะไปเนาะ
ไม่ถอดแล้ว
เผื่อจะได้ล้างอื่นเนาะ อ่ะเรียบร้อยครับผม จะได้ลงต้นไม้กันไปหาเบื้องหังอื่นนะครับ โอเคอยู่ครับน้ำท่าก็ดีอยู่มิมก็น้ำงามอยู่นะครับเออ สรุปแล้วว่ามันก็ยังพอได้อยู่ครับบ่ถึงว่าถอดน้ำถอดทานะครับพายุสามมือนะครับก็ ทั้งคนทั้งผึ่งเลยครับผมก็นอนอยู่นอนกินนอนกินจนว่าอันอ้วนจนว่าปวดหัวตึบๆจะไปทางไหนเว้ยนะครับเออมื้อนี้ อากาศก็เริ่มดีนะครับก็จะได้ออกหาอยู่หากินกันนะครับไปลงต้นไม้ไปหาอันเบิ่งหางอื่นนะครับยังมีเวลาอยู่นะครับไป แค่จีพ่อน้ำสิบกิโล ได้แค่ว่าป่าน้ำสิบกิโลนะ <laughs> เนาะเห็นแต่คนอื่นเขาได้แล้วครับไป ครับผมลองเช็คน้ำ เบิ้ง คือบ่ เว้ย อู้น้ำดี หังน้อยๆแต่น้ำดีแท้ พูดน่ะ โอ้น้ำยังดีเลย ครับ หลังน้อยๆนิดเดียวครับน้ำบ่ได้ถอดได้นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวตั้งกล้องเลย เดี๋ยวจะน้ำดอกครับ อู้น้ำดีขนาดเลย ทั้งกระจิ๋วหลิว เช็คน้ำเช็คน้ำเบิ้งครับ จังใดก็ฝากเลยครับเด้องาน พันเถา โอ้ขอหนาม น้ำยังดีเลยทั้งน้อยๆนะครับ ย่านแม่มตก โอ้หลุดเบิดเลย ฮะ บ่เอาน้ำมันหังน้อยๆ เดี๋ยวมัดไว้ก่อน เช็คเบิ้งน้ำมันซื่อๆดอก หังน้อยๆน้ำดีว่าค่อยอยากรู้ว่ามันน้ำมันจะถอดบ่ เอาน้ำล้ำคอนเบิด น้ำล้ำคอน คือเป็นแบบนี้วะโอ้รอยไฟใหม่ รอยมันไอ้เฮ็ดไฟใหม่ปลาผึ่งตายคาหังเอ้ย เห็นอยู่ข้างทางนักกีฬาก็เลยบ่เอา ฮะ บ่มันตีมันถอยพร้อมฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึงก็มันได้เวลานักกีฬาเขาเดี๋ยวไปติดต่อเขาก็เลยบ่เอา อ่ะโอเคครับผมจังไดก็ฝากด้วยครับเด้อมื้อนี้นะครับ ออกมาหาอันทางผึ่งว่าผึ่งมันที่ไปทางใด นะครับแล้วก็ผึ่งมันที่ง่ายแบบใดนะครับเพราะว่า นอนกินนอนอยู่สามสี่มื้อนะครับก็ บ่ฮู้ว่าผึ่งมันอันแบบใดนะครับครั้งนี้ นะครับรอยไฟมันใหม่ปลานะครับผึ่งมันตายข้างหัง ก็ไล่ๆมันหนีซะนะครับ มักถืออกถึกใจก็อย่าลืมด้วยครับเด้อพานผึ่งพงทศานประแดกกับช่องกินเกสรปลานะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เข้ามาใหม่ๆก็ฝากกระดิ่งแจ้งเตือน ไอ้ฝากกดกระดิ่งน้ำนะครับจะได้อันเบิ่งวิธีการ หาอยู่หากินแบบบ้านนอกบ้านนานะครับพานชลาหน้าตาดีว่าสั่นนะครับสวัสดีครับผมมื้อนี้